สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC TV นำท่านผู้ชมมาพบกับสกู๊ปพิเศษนะครับ วันนี้อยู่ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตในอีก100 ปีข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ตั้งแต่การกำเนิดอินเทอร์เน็ตในปี 1969 นะครับ หรือว่า 2512 ก็ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนไปมากมาย ทำให้เราได้เห็นและรู้จักโลกกว้างมากขึ้นนะฮะ โดย 45 ปีที่ผ่านมานี้ครับ ได้รับการพัฒนาไปอย่างมากมายสำหรับอินเทอร์เน็ตนะฮะ โดยอีก 100 ปีข้างหน้าครับ เว็บไซต์ whoishostingthis.com นะฮะ ได้ทำการเปิดเผย infographic มาเป็นที่เรียบร้อย เราลองไปดูโฉมหน้าของอินเทอร์เน็ตในอีก 100 ปีข้างหน้ากันนะครับ ว่าจะก้าวเข้าสู่โลกดิจิตอลเต็มรูปแบบได้ยังไง โดยทุกสิ่งทุกอย่างในอีก 100 ปีข้างหน้าครับ จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถธุรกิจหรือแม้กระทั่งแต่มนุษย์อย่างเราเองเนี่ยนะอาจจะได้เห็นการดัดแปลงมนุษย์ให้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วย การใช้ชิปฝังลงไปในร่างกาย มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ไร้กังวลกว่าเดิมแน่นอน เช่นการระบุตัวตนโดยใช้ DNA ของบุคคลในการยืนยันนะฮะ สามารถที่จะใช้สมองในการค้นหาข้อมูลต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทันที หรือจะเป็นการติดต่อสื่อสารทางไกลจะทำผ่านโฮโลแกรม อุปกรณ์แบบสวมใส่จะกลายเป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์หรือแว่นตาสวมใส่อะไรต่างๆมากมายนะ ทั้งนี้การทำนายอะไรหลายๆอย่างครับ เราอาจจะได้เห็นในเร็ววันนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับเป็นการคาดการณ์ในอีก 100 ปีข้างหน้าครับ ไม่ใช่ถูกต้อง 100% นะครับสำหรับข้อมูลต่างๆ แต่ทว่าครับเราทุกคนคงอยู่ไม่ทันเห็นอีก 100 ปีแน่นอนครับ คงเป็นรุ่นของลูกหลานเราแล้วนะครับและนี่ก็คือสกู๊ปพิเศษที่ NotebookSPEC TV นำมาฝากกันนะครับ แล้วรอติดตามกันครับสำหรับสกู๊ปตัวหน้าครับ สวัสดีครับ